แม่งถ่ายรูป มึงออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิตช่วยด้วยว่ายน้ำครั้งแรกครับค่าลูกค้ากูมึงมาเป็นลูกค้ากูก็ได้มาเดี๋ยวปืนฉีดน้ำจิ้ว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 แม่งเลย
มันคือความจริงใช่ไหมครับเจ้านายจะไล่ผมออกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วขอโทษที แจ๋ววันนะครับนะครับตอนนี้เรากลับมาเกม Water Simulator ใน EP ที่3นะครับนะซึ่งกลับมาคราวนี้นะครับนะก็ได้มีรถโอ้โหสปามาด้วยนะครับแอะ ซึ่งมันไม่จอดเลยไม่หยุดเบรกอะไรเลยดูมันชนคนเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดซึ่งก็นั่นแหละใน EP ที่2นะครับนะที่ผมได้จ้างพนักงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปเลยดิผมได้อัปเกรดที่ฉาบสีแบบเพ้นพื้นได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมแล้วผมก็เปลี่ยนสีใหม่ด้วยดิเป็นขาวแดงแทนนะครับนะดูเป็นไงท่านผู้ชมดูผมจัดทุกอย่างให้มันดูมีระเบียบเรียบร้อยมากกว่าเดิมนะฮะจุดอาบน้ำก็จุดอาบน้ำจุดเข้าห้องน้ำก็จุดเข้าห้องน้ำนะฮะนี่โอเคท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบอกใต้ล่างคอมเมนต์นะครับว่าสวยขึ้นหรือเปล่าเอาล่ะในวันนี้วันที่16นะฮะเราจะต้องรับมือกับลูกค้าถึง30คนนะครับคราวนี้มาเรามาเริ่มกันเลยพี่ครับสนใจเข้าไหมครับพี่ครับ มันแปลกๆเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ผลักแม่งในรถเหยียบ ผมว่าไอ้บอดี้คิดไม่ดีกับร้านเรามันจะเข้าฟรีแน่ๆเลยอ้าวไม่เว้ยมันไม่ได้เข้าฟรีเว้ยเฮ้ยอ้าวโทษทีโอเคครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะขายบัตรช้าซึ่งเรามีพนักงานถึง2คนในการขายบัตรนะครับอีกคนนึงยืนโง่ๆอยู่โอเคเอาล่ะต้องช่วยคิดเงินลูกค้าก่อนมันคิดช้านะครับเอามันจะยากอะไรวะนี่ท่านผู้ชมดูโอ้โหทำงานเป็นระบบมากนะครับนะจุดแบ่งทุกอย่างชัดเจนอ๋อผมรู้สึกผมภูมิใจว่ะผมสร้างสิ่งนี้มากับมือนะฮะต่อมาถึงเวลาแล้วที่จะใช้ฝีมือในการขายของเราสนใจเข้าไหมครับส่วนน้ำ คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าโดนรถชน เอา ไปเลยโอ้โหดูนะผู้ชมลูกค้าเพียบเลยโอ้โหกูจะรับมือได้ไหมเนี่ยลูกค้า30คนนะฮะโอเคเอาล่ะแต่ผมยังไงผมก็ต้องรับมือให้ได้ไม้ม็อบเตรียมพร้อมทุกอย่างเตรียมพร้อมเอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้โรคจิตนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาแอบถ่ายรูปอะไรดิเฮ้ยบักนี่โรคจิตนี่ดิลูกค้าเริ่มบ่นแล้วใครขี้แถวดีวะอะไรมินมินมีอะไรมินมินวะไม่เห็นมีอะไรมินมินเลยผมว่าผมก็ทำงานดีอยู่นะใครขี้วะขี้กูอยากรู้ใครขี้อยู่ไหนขี้อยู่ไหนโอ้แล้วพนักงานกูเดี๋ยวก่อนนะกูจ้างมาทั้ง2คนโอ้โหช่วงพักแม่งพักกันทุกคนเลยอะไรวะเนี่ยเอากูขายคนเดียวก็ได้วะกูขายคนเดียวก็ได้โอ้กูจะรับมือยังไงเนี่ยลูกค้ายังไม่ถึง30วุ่นวายขนาดนี้เร็ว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 เจอรี่ทำงานเร็วขยะมีใครทิ้งขยะไหมในน้ำทำให้น้ำสกปรกได้พื้นลื่นเช็ด ทำไมมันชอบมาเดินแถวนี้กูบอกว่ามันพื้นลื่นนะเว้ยชอบเดินมาตอนพื้นลื่นเลยอ่ะแล้วดูไอ้หมอนี่
ไม่มีใครเห็นแน่นอน
ไม่มีใครเห็นกับผีมึงดิโอ้จะกลับบ้านไปฟ้องแม่ ลูกค้าเรื่องอาหารโอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกค้าทำไมลูกค้าเดินมาหลังร้านอันนี้เราวะลูกค้าเดินไม่ได้เหรอตรงนี้เอ้าลูกค้ามึงไม่มีปัญญาเดินหรือไงวะเนี่ยโอ้โห ชีวิตนี้กูสร้างมาเพื่อความสวยงามนี่ไม่ได้ช่วยเลยนะเนี่ยกูต้องมาทุบทิ้งใหม่หมดอีกโอ้ท่านผู้ชมโคตรวุ่นวายเลยว่ะ วุ่นวายสุดๆอะลูกค้าครับเหยียบด้วยครับพื้นลื่นครับแล้วไอ้นี่ตัวหมินอีกแล้วมานอนอะไรเนี่ยโอ้มึงไม่เกรงใจคนอื่นเลยแล้วนี่โอ้โหใครแม่งมาทิ้งขยะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้เสียงแชร์รูปใครวะโรคจิตแม่งถ่ายรูป มึงออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิต อ่ะลื่นอีกโอ้ยชีวิตโอ้รับมือยากว่ะลูกค้า30คนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยโอเควันนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่แย่เท่าไหร่แต่ลูกค้าส่วนมากนะครับชอบลื่นนะฮะแล้วต่อมากูตื่นเช้ามาเดี๋ยวกูเจอขี้อยู่ในสระน้ำ ใครแม่งมาขี้วัตตะกี้ว่าแต่ ลนๆนะเนี่ย มอลลี่เธอขี้หรือเปล่า ดูลนๆนะเนี่ยกูว่ามอลลี่มันขี้แน่ๆเลยมอลลี่เธอขี้ในสระเหรอฮะผมว่ามอลลี่แน่นอนไล่แม่งออกไม่อยากจะเชื่อเลยชีวิตดีกูต้องมาเก็บขี้ในสระน้ำโอ้โหทุเรศมาก อ่ะท่านผู้ชมต่อมาผมก็อัปเกรดเครื่องซื้อตั๋ว automatic นะครับเพราะผมคิดว่าเราจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการซื้อตั๋วช้าแล้วก็พนักงานมีไม่พอนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ standby แค่เจอรี่คนเดียวพอไปลุยโอเคไหนดูซิซื้อตั๋วอัตโนมัติอัตโนนาถู เก่งเว้ยเฮ้ยสุดยอดลูกค้าครับสนใจไหมครับ ดูลูกค้านะครับนะแม่งเหมือนเดินตรงไปที่เดียวนะฮะเหมือนแบบจะไปลุมตืบเจ้าของสวนน้ำอ่ะวิ่งกันมาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้แต่รอดูนะครับนะว่าจะมีอะไรเกิดเหตุอะไรหรือเปล่านะครับโดยการกระโดดร่ม ยายรถอยู่ไหนวะเนี่ยยายรถดันพักอีกโอ้โหซื้อมาไม่คุ้มเลยว่ะมันน่าจะทำได้2หน้าที่ในเวลาเดียวกันนะผมว่าผมอยากได้พนักงานสัก3คนน่าจะดีมากเลยตอนนี้2คนไม่พอว่ะอ่ะโอเคเสร็จวันไปได้แล้วนะครับนะผมว่าผมคงต้อง ไล่ยายโรสออกแล้วแหละ
1 hour later.
ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับตัดภาพมาอีกประมาณ 4-5 วันนะครับนะหลังจากที่ผมโอ้โหบอกเลยว่าเราได้สไลเดอร์ใหม่แล้วซึ่งเป็นสไลเดอร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะยางลมอ่ะ ลมยาง อะไรเนี่ยแบบที่ปั๊มลมอ่ะนะครับแล้วก็สระใหม่นะครับสระเวล2แล้วก็ที่โดดน้ำใหม่แล้วก็ตู้กดขนมอัตโนมัตินะฮะซึ่งบอกเลยว่ามีอะไรแตกต่างมากมายแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับถังคลอรีนนะครับท่านผู้ชมถังคลอรีนเนี่ยเอาไว้ กำจัดไอ้พวกที่มันสกปรกใต้น้ำนะครับหรือว่าพวกที่มันขี้ในน้ำนะฮะแล้วผมก็มีไอ้นี่ด้วยไอ้น้ำเห็ดเนี่ยโคตรเจ๋งเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ แมปของเราได้ถูกขยายขึ้นมาแล้วนะครับนะผมจะขยายสวนน้ำของผมให้ใหญ่แต่ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนเนี่ยดูท่านผู้ชมดูมันมีคนชอบมาขี้แบบนี้แหละมึงมาขี้ทำไมเนี่ยใส่สระน้ำกูเนี่ยไอ้พวกบ้าเฮ้ยเจอรี่ทำไมคนหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
แป๊บนึงนะ เซลล์ทำงาน เซลล์ข่อยทำงานใครไม่เข้ากูต่อยเฮ้ยเข้าไหมสวนน้ำเปิดใหม่เนี่ย
โอ้เข้าครับเข้าครับ
ไม่เข้ากูต่อยนะกูต่อยนะไอ้นี่เข้าปะเข้าแค่เข้าแค่รถชนเฮ้ยสวนน้ำเปิดใหม่สวนน้ำเปิดใหม่เข้าไปเข้าไปเข้าไป สวนน้ำเปิดใหม่ สวนน้ำเปิดใหม่ที่จริงไม่ได้เปิดใหม่หรอกเหมือนเดิมแหละ
1 hour later.
อ่ะท่านผู้ชมกูคาจะไปแจกใบปลิวคนจมน้ำตายเลยมีคนตายมีคนตายทุกคนอย่าตื่นตระหนกนะมีแค่คนตายเฉยๆเขาแค่สลบเขาแค่สลบโอ้โหเรื่องพวกนี้มึงกลัวจริงไหมเนี่ยเอาละนี่เรียบร้อยตื่นถึงผมขยายกิจการได้ใหญ่ขนาดนี้ผมก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเอาเลยนะท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยลงสไลเดอร์เลยนะครับนะดูดิอ่ะดูดิมันสไลด์ยังไงวะเฮ้ยอ่ะ ทุเรศมากดูมันต้องสไลด์อย่างนี้ว้าว อ่ะแม่งโคตรกากเลยสไลเดอร์อะไรวะเนี่ย แล้วไหนลองสไลเดอร์อีกอันหนึ่งดูดินี่อันนี้น่าจะสนุก เอ้ย โคตรกระจอกเลยเอาอีกแล้วมีคนว่ายน้ำไม่เป็นอีกแล้วเฮ้ยพวกมึงไม่มีใครคิดจะช่วยหรือยังไงวะน่ะเฮ้ยมันมีคนจมน้ำเหรอเฮ้ยมันจะให้แต่ staff นะครับมาช่วยขยันขยันเช็ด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 อ่ะอ่ะ อ่ะอ้าวเจ๊ เปิดประตูเปิดประตูครับผมแค่มาทำความสะอาดครับเจ๊เปิดประตูไอ้ชิบหาย ไอ้บ้าแม่งให้กูเข้าไปด้วย โอเคเอาล่ะจังหวะนี้ไม่มีใคร ขอเช็ดก่อนนะอะ แม่งมาอีกแล้วโอ้คุณผู้หญิงครับมึงไม่เห็นเลยไงว่ากูทำความสะอาดอยู่ เปิดประตูกูชอบไอ้ชิบหายกูจะออกไป ช่วยด้วย ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้ทำอะไรแล้วไอ้ดูไอ้บอดี้ดูมัน
ถ่ายรูปสาวๆดีกว่า
และดูพนักงานใหม่นะครับนะโคบินของผมมันทำงานดีนะเนี่ยดูดิ
แป๊บนึงนะครับนี่ครับโอ้โหเลขเข้ามาครับน้ำเลมอนปนฉี่ของผม
มึงพูดอะไรมึงแล้วต่อมาท่านผู้ชมอันนี้ของใหม่นะครับไม่เคยใช้เลยนั่นก็คือเพลงนะฮะซึ่งเราจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ซื้อทีกูหมดตูดนะครับอ่ะแล้วก็ที่อาบแดดแบบใหม่นะครับเอาล่ะมาเราเตรียมพร้อมแล้วสวัสดีครับสนใจสวนน้ำเราไหมครับพี่ครับสนใจสวนน้ำเราไหมครับพี่ครับสนใจสวนน้ำเราไหมครับพี่ นี่ผลักแม่งเลยไม่สนใจอ่ะ เวรกรรมตามสนองเฮ้ยท่านผู้ชมต่อมาไอ้หมอนนี่ไม่เหมือนใครเลยว่ะเฮ้ยไอ้นี่คือใครวะเนี่ย ทำไมมันไม่ใส่ชุดว่ายน้ำวะไอ้หมอนี่ผมไม่เคยเห็นเลยว่ะมันโคตรแปลกเลย เอ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยว่ายน้ำครั้งแรกครับว่ายน้ำครั้งแรก เอ้าบักดิแป๊บนึงกูเก็บขยะก่อนช่วยด้วยครับช่วยด้วย เอาพี่เอาโอ้ผมว่ายน้ำครั้งแรกครับโอ้ถึงว่ามึงไม่แต่งตัวชุดว่ายน้ำอะไรมาเลยเอาล่ะสิ่งที่สำคัญนะครับนะในช่วงหลังๆนี่คือเราต้องป้องกันไอ้พวกที่มันชอบถ่ายรูปนะฮะมันมีพวกถ่ายรูปเยอะเลยอะไหนว่าต้องหาตัวมันให้ดีเฮ้ยเสียงถ่ายรูปเสียงถ่ายรูปเฮ้ย กูเจอแล้วกูเจอแล้วต่อยแม่งเลยดู โคตรแสบไอ้พวกนี้แม่งถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยอะพวกมันเป็นบ้าอะไรดูพวกมันดิ ดูดิ มึงไปนู่นเลยไปเดี๋ยวมึงจะหนีไปไหน หนีแล้วตี้มึงจะหนีไปไหนลูกค้าหายไปไหนหมดวะท่านผู้ชมลูกค้าหายไปเลยอะนะครับลูกค้าครับสนใจไหมครับอ่ะนั่นไงกูรู้แล้วเหตุผลทำไมลูกค้าไม่มาคุณผู้หญิงครับ ช่วยดู ลูกค้ากู เฮ้ยถ้ามึงไม่สนใจหรือค่าลูกค้ากูมึงมาเป็นลูกค้ากูก็ได้มาเดี๋ยวปืนฉีดน้ำจิ้ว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 แม่งเลยนะครับ โอ้ไอพวกนี้แม่งเอาลูกค้ากูไปหมดดูดิมันหนีออกหมดเลยอะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด หยุด แม่งไม่สโลเลยโอเคในระหว่างที่ทุกคนนะครับนะออกมาจากนี่ผมจะลองต่อยดูดิต่อยลูกค้าทุกคนดูดิ ต่อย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 จะไม่มีใครได้กลับบ้านพวกแกจะไม่ได้กลับบ้านพวกกูคือเจ้าแห่งสวนน้ำนรก เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับเราสามารถให้ lifeguard นะครับมาช่วยเราได้ว่ะแต่ประเด็นก็คือเราจ้างพนักงานได้แค่2คน
มันคือความจริงใช่ไหมครับเจ้านายจะไล่ผมออกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วขอโทษที
ผมทำอะไรผิดผมก็ขายน้ำเลมอนมาทั้งชีวิตอาจจะฉี่ใส่บ้างนิดหน่อยแต่ผมก็เป็นคนดี
โทษทีนะพวกนะฉันไล่นายออกบ่อยๆ
ชีวิตตกงานเป็นแบบนี้นี่เอง
โอเคแล้วจากนั้นก็ lifeguard นะครับโอ้โหวันละ200แพงกว่าไอ้พวกพนักงานพวกนี้อีกนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยคล่องแคล่วว่ะคล่องแคล่วว่ะดูดิดูดิวิ่งไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยกูอยู่นี่เดี๋ยวก่อนมึงมารายงานตัวกูก่อน สวัสดีอ้าว โซเฟีย อะ โซเฟียครับสวัสดีครับ มาจะ คุณโซเฟียครับคุณมาสมัคร อะไรของมึงเนี่ย ท่านผู้ชมแล้วดูโซเฟียจะไปช่วยนะครับดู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 เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยอะ โซเฟียช่วยอะไรของมันวะดูดูมันไปว่ายน้ำเล่นปะน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววู้วู้แม่งลากมาเลยดู จมน้ำตายแล้วนะครับทำยังไงทำยังไงแก้สถานการณ์ยังไงนะครับจับลากไปจับลากไปลากไปไหนอ้าว ฟื้นเลยเอ้า เอาเฮ้ยอ่ะตอนนี้นะครับน้ำเริ่มเหลืองแล้วนะครับนะเพราะว่ามีขี้นะครับนะอยู่ในนี้นะฮะ คือมันเริ่มทุเรศขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้ใครว่ายน้ำตรงนี้กลิ่นหอมฉุยยกเว้นยายนั่นนะครับที่ยังมีความสุขอยู่โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคอลีนใส่เข้าไป ด้วยพลังแห่งคอลีนตูม
ทุกอย่างจะกลับมาสดใส
วู้น้ำกลับมาสีฟ้าแล้วครับท่านผู้ชมกูจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น โอเคในที่สุดเราก็3ดาวแล้วเราเป็นสา3ดาวแล้วโอ้กาดกูกาดกูกาดกูโอ้โหกาดกูดีใจจัดโอ้โหแม่งวิ่งไปไหนแล้วโอ้ดีใจดีใจโอ้สระน้ำสระน้ำสระน้ำเราได้3ดาวโอ้โหดีใจจัดมึงเพิ่งจะมาวันนี้วันแรกอ่ะโอเคหมดไปแล้วของวันนะครับนะซึ่งผมทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยผู้คนบาดเจ็บน้อยลงลื่นน้อยลงตกใจน้อยลงจากการโดนถ่ายนะครับแล้วก็สภาพน้ำแย่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วนะฮะถือว่าทำได้ดีและ นี่อย่างนี่ เอาเข้าไปหมดแล้วได้เจ๊ โอ้ไม่รู้เรื่อง